ที่โรงแรมโฟโซีอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นายบดิน,นกเกษมสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีลงนามและส่งมอบบันทึกข้อตกลง MOU โครงการพัฒนายกระดับสถาบันเกษตรกรเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรอย่างยั่งยืนโดยมีนายภูมิเกลียวสิริกุลผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนล่างนายเจริญชัยเกษิสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานทกสจังหวัดนครสวรรค์ ขนหน้าส่วนราชการเกษตร,รกรผู้ประกอบการโรงสีเข้าร่วมการต้อนรับสำนังกงานทรกศจังหวัดนครสวรรค์ได้จะทำโครงการพัฒนายกระดับสถาบันเกษตร,รกรเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร,รอย่างยั่งยืนโดยอาศัยสถาบันเกษตร,รกรในการเชื่อมโยงสินค้าเกษตร,รจากผู้ผลิตต้นน้ำกับผู้ประกอบการปลายน้ำเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้เกิดขึ้นในห่วงโซ่การผลิตและสร้างไรายได้ให้แก่เกษตรกร พัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรและเพิ่มประสิทธิภาพให้แก่ผู้ประกอบการในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการแก้ปัญหานี้สินครัวเรือนอย่างเป็นรูป,ปรธรรมจากพื้นที่การเกษตรของจังหวัดนครสวรรค์มีพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศได้แก่ข้าวเปลือกกับมีเครือข่ายเกษตรกรสถาบันเกษตรกร และผู้ประกอบการที่ดำเนินกิจการรับซื้อหรือรวบรวมผลผลิตเกษตรที่มีศักยาภาพตั้งแต่ระดับชุมชนไปจนถึงระดับประเทศอยู่จำนวนมากสำนักงานจังหวัดนครสวรรค์จึงได้ดำเนินโดยยกระดับสถามบันเกษตรกรเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรอย่างยั่งยืนภายใต้แนวคิดแกหนี้แก้จนและก้าวพ้นวิกฤตเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตตลอดห่วงโซ่การผลิต โดยทกศทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานระหว่างกเกษตรกรต้นน้ำสถาบันกเกษตรกรกลางน้ำและผู้ประกอบการปลายน้ำเพื่อจับคู่ธุรกิจวิสต์เตปแมชชิง่งโดยสนับสนุนสินเชื่อต้อนทุนตามตามนโยบายรัฐและสินเชื่อเกณฑ์ผ่อนปรนเป็นการเฉพาะเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มจัดสรรประโยชน์เพิ่มของโครงการคืนให้แก่ผู้ผลิตต้นน้ำอย่างเป็นธรรมสร้างความเข้มแข็งให้แก่สถาบันกเกษตรกร โดยการลงนาม MOU ร่วมกันในครั้งนี้เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงธุรกิจระหว่างต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มในห่วงโซ่คุณค่าสินค้าการเกษตรและสร้างความเข้มแข็งให้แก่สถาบัานการเกษตรในการทำหน้าที่ธุรกิจอย่างครบวงจรพร้อมจัดหาผลผลิตที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการของผู้ประกอบการและที่สำคัญเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น การจัดพิธีลงนามเอโยเรื่องของการรับซื้อข้าวระหว่างสากลการเกษตรกับสถาบันเกษตรกรนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ทางพกสร่วมกับทางส่วนราชการนะครับทั้งกระทรวงพาณิชย์ทั้งกระทรวงเกษตรนะครับแล้วก็วันนี้ได้รับเกียรติท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะครับให้มาร่วมงานเราเราทำกิจกรรมนี้ต่อเนื่องมาหลายปีนะครับเพื่อที่จะช่วยวัตถุประสงค์ในการยกระดับราคาสินค้าเกษตรโดยเฉพาะเรื่องข้าวนะครับซึ่ นครสวรรค์เราเป็นเหืองอู่ข้าวอู่น้ำนะครับแล้วก็ผลผลิตข้าวก็เริ่มออกเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนก็คือว่าเรามีการรับซื้อข้าวนะครับโดยส่วนราชการเองแล้วก็ทางสถาบันเกษตรกร,รกซึ่งเป็นกําลังหลักนะครับที่จะดูซับข้าวที่ออกมาในช่วงต้นฤดูเนี่ยไม่ให้ทําให้ราคาตกต่ำนะครับซึ่งวันนี้เราได้มีสกสรีเกษตรที่เข้าร่วมโครงการนะครับรวมทั้งลงทุงที่จะมาร่วมรับซื้อต่อเนื่องไปเพื่อจะพยุงราคาข้าวให้มัน อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับโดยเกษตรกรจะได้รับประโยชน์ในแง่ของราคาข้าวที่เป็นธรรมนะครับแล้วก็เรื่องของการช่างตรงวัดที่ทางทางพาริสก็ดูแลอยู่นะครับแล้วก็การได้รับเงินค่าข้าวที่เป็นเงินสดนะครับผ่านบัญชีปศนี่อย่างแน่นอนนะครับเพื่อความมั่นใจให้พี่น้องเกษตรกรได้รับเงินอย่างแน่นอนอันนี้เป็นเรื่องที่คิดว่าจะได้ประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือในโครงการนี้ที่เราทํามาต่อเนื่องเนี่ยก็จะไป ในส่วนของเงินเพิ่มให้กับเกษตรกรที่นําข้าวเข้ามาจําหน่ายกับโรงสีที่ร่วมโครงการนี้นะครับโดยผลประโยชน์จากสกรที่ได้รับจากธุรกิจโครงการนี้เนี่ยก็จะปันผลคืนให้กับพี่น้องเกษตรกรที่นําข้าวเข้ามาร่วมโครงการนะครับเพิ่มเติมในช่วงของปลายฤด,ดูอีกครั้งนะครับก็เรียกว่าะจะเป็นกิจกรรมที่เกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรชาวนานอย่างแท้จริงครับ We'll <laughs>